ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ งานซ่อมแล้วก็งานอัปเดตระบบ servo นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งห้าเก้าสองนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น รุ่นที่ เฟืองยกบูม นะครับเฟืองยกบูมเป็นเฟืองเหล็กนะครับผมอันนี้ก็แนะนำลูกค้าให้ติด servo สองจุดพอนะครับเป็นงานซ่อมด้วยนะครับผมซ่อมเสร็จกับลูกค้าแล้วอัพเป็น servo ด้วยสองจุดนะครับผม จะมาลอง test นะครับ ก่อนส่งรถให้ลูกค้านะครับ อ่า ตอนนี้ก็ติดไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับผมเป็นของแถมนะครับแต่ไฟส่องสว่างเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ไฟส่องสว่าง ถ้าจะให้ดับ นะครับ ต้องชักที่แบตอย่างเดียวนะครับเพราะต่อตรงไว้นะฮะ สาเหตุที่ต่อตรงก็คือ ผมลองไปต่อกับแผงวงจรแล้วครับมันไฟมันไม่สว่างนะครับผม ไฟมันไม่สว่าง มันก็ เลยต้องไปต่อที่ตัว แบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่โดยตรงเลยอ่ะมาลอง test กันครับผม ปิดเสียง ปิดไฟก็ปกตินะครับปุ่มเดิมนะครับแต่ตัวไฟส่องสว่างเนี่ย ต้องชักแบตอย่างเดียวนะครับผม โอ้โหตกใจ นี่ก็เสียงอะไร อ่ะโอเคก้นมันโดนใบดันตรงรถติดตะขาบ อ่ะตอนนี้ก็ติดตั้งระบบ servo แปลงรีโมทเอาตอนนี้แปลงรีโมทไม่ได้แปลงนะครับติดแปลงรีโมทนะครับผมตอนนี้เป็นหนึ่งห้าเก้าสองนี่รีโมทเป็นจอยสติ๊กแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ทำการติดตั้งระบบ servo สองจุดนะครับ แล้วก็ใส่ slip ring ด้วยสามร้อยหกสิบองศานะครับผมอ่า test ก่อน อ่าเราติด servo แล้ว แรงขุดแรงตักนี่มันเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผม อ่าเสียงที่ที่ดังเวลาเราหมุนนะครับผม คือจะบอกไว้ก่อนนะครับอ่า เพราะว่าเวลาเราหมุนซ้ายแล้วเราดึงเลย อ่าพอหมุนซ้ายหรือหมุนขวาแล้วเราดึงสติ๊กเลยอ่ะ มันจะดังนะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับผมพอเราสวิงเสร็จเราก็อย่าเพิ่งหมุนนะครับผมให้รถหยุดก่อน แล้วค่อยอ่ากดต่อนะครับผมถ้ากระชากเลยปุ๊บมันก็จะดัง เนี่ยมันจะลั่นอย่างนี้ครับปกตินะครับผม อันนี้ก็เป็นเฟืองเหล็กนะครับผม ไว้หน่อย พื้นที่แคบไปหน่อยครับ อ่าส่วนคันนี้ก็ รถของลูกค้าเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะรีวิวเสร็จแล้วจะติดสติกเกอร์นะครับผม เดี๋ยว จะทำการส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับผม อ่าเผลอๆคันนี้อาจจะได้ลองตักดินนะครับผมตักดินอ่าดินร่วนนะครับผม โอเคครับผมท่านใดสนใจก็ ส่งรถมาอัปเดตเซอร์โวก็ได้นะครับผม นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจรถใหม่มือหนึ่งเลยก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็จะแจ้งเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับผมเพราะว่า ราคาเซอร์โวตอนนี้ทางร้านส่งที่ให้ผมมาเนี่ย เดิมทีมันพันสามร้อยห้าสิบนี่เขารวมส่งให้นะครับผม แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนะครับผม ตอนนี้กระบอกเซอร์โวนะครับ สามจุดนะครับตอนนี้ราคาพันสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะ ทางร้านเขาแจ้งมาแล้วนะครับผมก็ ส่วนคันนี้ นะครับ เป็นคันแรกเลยที่โดน พันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วนคันอื่นก็สามพันสามร้อยนะครับห้าสิบนะ ราคาเซอร์โวขึ้นเพิ่มเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ถ้าจะเป็นรถใหม่พร้อมเล่นเลยก็ราคาจะค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะส่งมาอัปเดตนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับผมหนึ่งห้าห้าศูนย์ ติดระบบเซอร์โวแปลงรีโมทจอยสติ๊กนะครับผม จะ เริ่มต้นรวมส่งรถกลับด้วยก็อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม ส่วน ตัวไฟส่องสว่างนะครับ slip ring ที่ติดเพิ่มเติมไปนี่ก็จะเป็นส่วนต่างนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะติด เพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับผมแต่สติกเกอร์เนี่ยผมยื่นพื้นเลยผมแถมให้เลยนะฮะทุกคันนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับ วันโวเราไม่ได้แถมให้นะครับผมเพราะว่า ส่วนมากสติกเกอร์วันโวมันหายากนะครับผมหรือมันมีแต่ผมไม่ได้หาเลยนะ ก็ตัวนี้ก็จะ นะครับติดไฟให้นะครับผมใส่ slip ring แล้วเดี๋ยวลอง slip ring อีกรอบหนึ่งกัน อืม โอเคสลิปลิงเนี่ยหมุนไม่จำกัดรอบนะครับผมคือหมุนอ่าแล้วแต่นะครับ อ่ะโอเคครับผม อ่ารีวิวส่งงานเพียงเท่านี้นะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ